สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัด พริกแกงเนื้อกันนะคะ ผัดเผ็ดพริกแกงเนื้อกันค่ะ ลุยกันค่ะเพื่อนๆ สาวอุดรปรับกล้องนิดนึงนะ ลุยกันค่ะ ลุยกันค่ะ เราก็ได้ทำไป มากมายหลายเมนูแล้วนะคะ น้องแอนทำไว้ให้ค่ะ แอนมาเปลี่ยนสักนิดหนึ่งค่ะ เผื่อว่า นี่ค่ะ เราจะได้ไม่ลืมเมนูของเรานะ วันนี้เราจะไม่ทำค่อยเผ็ดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ Hej! Ska du äta här och ta med?
Jag käkar här.
Så. Varsågod. Så.
Varsågod. Ja. Ja. Den är ris som du vill ha. Tackar, tackar. Ha det så bra. Hej då. ผัดพริกแกงกับอะไรนะ หมู่บ้านนี่ ผัดอาหารไปผัดอาหารไปไม่ได้งุมแบบนั้นนะเพื่อนๆ น้ำมันกระเด็นใส่เปลือกตาแอนนะเขาเอิ้นเปียกตาดิเนาะ โอ้โห เคล็ดลับใหม่ๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนหลายคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ เวลาน้ำมันกระเด็นใส่หน้าหรือใส่จุดไหนของเราเพื่อนๆห้ามลูบนะคะ ร้อนขนาดจับใจยังไงเพื่อนๆก็ต้องทนนะคะ ทนเสร็จอ้าวไม่ร้อนแล้ว จากนั้นล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำเย็นจัดค่ะ แล้วก็เอาเขาเอิ้นนี่ยังละบานเฮาอัน เป็นไข่ๆก็บานน้ำแข็งหน่อยไหมคันเพื่อนเป็นเยลแข็งบ่ฮื้ออีหยังบานเฮาเอิ้นนะคะ มาประคบมาแปะไว้นะคะเพื่อนๆเขาจะได้ไม่พองนะคะ ถูกตรงไหนนี่ได้ทุกที่นะคะ แต่สำคัญตรงที่หน้าของเรานี่เพื่อนๆไม่ได้เลยนะ ห้ามลูบเด็ดขาดเลยนะ ไม่ว่าแต่หน้าค่ะ ตรงไหนไหนก็ห้ามลูบนะ เพราะถ้าลูบเขาจะพองทันทีนะ หน่อไม้ค่ะ ร้อนจนแบบโอ้โหก็ต้องทน ก็ไม่พองนะคะ จากนั้นเราเขาเอิ้นนี่ยังก่อเราจัดการเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ครีมค่ะ สำคัญมากนะคะเพื่อนๆทำงานหน้าเตานี่ ในร้านเรานี่ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลนี่ต้องพร้อมนะ หลายครั้งน้องแอนไม่เชื่อนะคะเพื่อนๆ กระเด็นปุ๊บลูบปั๊บ ไม่ได้ค่ะ Hej, hej! Ta med. Sådär. Den inte så stark. Den lite stark. Den inte så stark. Nion's Thai Group hej. Ja. Sexa med tofu. Ja. Det är bra så. Det tar ungefär 10 minuter. Hej. Tack, tack.
Tack så mycket.
Hej då. Hej.
Vill du ha påse?
Ja.
Tack, tack. Hej då. โอ้ยเวลาจะกลับไทยก็ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ พอได้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแต่คิดหนักเข้าไปอีกค่ะ โรคภัยไข้เจ็บระบาดอีกเพื่อนๆเอ้ย ยังไม่รู้จะ ไปทิศทางไหนดีอยู่ นั่งดูข่าวแต่ละวัน เกล็ดขนมปังนะคะเพื่อนๆ ยี่ห้อนี้ค่ะ พังโกค่ะ กรอบอร่อยได้ทุกที่ค่ะ ใส่น้ำตาลยังเพื่อนๆยังดีเนาะ วันนี้แอนจะเหมือนเดิมนะ จะใส่บวบ หอมลงไปค่ะ เราจะทำในตอน เอ้ย ตอน <laughs> ทำชิ้นแบบลูกเต๋านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชิ้นแบบนี้นะ บวบนี่จะใส่สุดท้ายนะคะเพื่อนๆ แบบไม่สุดท้ายนะ รองสุดท้ายบอกเขาเอิ้น เพราะว่าแอนจะใส่ อิหยังเกาะ ต้นหอมค่ะ เห็นไหม แอนจะใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไปนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย <laughs> อันนี้ที่ผัดทุกวัน แทบจะทุกวันนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ความชอบส่วนตัวของแม่ค้าด้วยนะคะ แอนว่ามันอร่อยไหมเพื่อนๆ ผัดพริกแกงเนื้อนี่ แล้วฝรั่งเขาก็ชอบจริงๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ งั้นก็ใส่โหระพาลงไปนะคะ แอนจะเก็บโหระพาที่ไม่สวยมาใส่บุฟเฟ่ต์นะคะเพื่อนๆ ใส่ส่วนใหญ่นะคะ ใส่เอากลิ่นให้หอมค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะหน้าตา สีสันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่นัวค่ะ จัดไปนิดนึง เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งกิ้งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของแอนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชีวิตน้อยๆที่ทำงานในครัวของประเทศสวีเดนเป็นยังไงแต่ละวันแต่ละวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ